ไป
ขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีสิมาซอยลูกผู้พา
ทางฝั่ง USA
ทั้งพังยังกับขน้อยเว้าบ่เป็นให้ลูกเว้าแท้แล้วก็ขอขอบมกขอบใจทุกๆคนให้เพิ่น
แม่นแม่นแม่น ทุกๆคนนั่นแหละ
อยู่ดีมีแฮงเป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้เต้าเพิ่นเมิดทุกคนไปใส่ไก่เพิ่นปลอดภัยสาธุเพราะว่ามาซอยลูกขน้อยนะ
บางนาวแตกพี่น้อง
โดยก็ขอขอบมกขอบใจแล้วก็ขอขอบมกขอบใจเสากึ่มนำ
แม่น
หลักการผู้ใหญ่ใจดีนำเพราะว่าดีใจสิได้ไปกับขน้อยกับบริจักที่หยังกะอาศัยเสากึ่มสิพาไปพามาสาธุ
ใจเนาะขอบใจน้องบุพาแหละกะสาวกึ่มก็ดีใจแทนน้องบุพาดีใจขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกคนทุกภาคส่วนบ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุ้มได้แต่ ยกมือ10นิ้วก้มกราบเพิ่นเนาะทุกๆคนนั่นแหละแล้วก็พา
โดย โดย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับซองสาวกึ่มใจสว่างคือเก่าแล้วก็มื้อนี้สาวกึ่มใจสว่างก็มาแวะหาน้องบุพาเนาะยามแรงๆมาแจ้งข่าวดีเพิ่นเนาะพี่น้องก็รอคอยมาหลายมื้อ หลายวันเติบตั้งแต่ที่เฮามาถ่ายคลิปน้องเพิ่นว่า สิพาเพิ่นไปกวดเนาะพี่น้องขออนุญาตนั่งเหยียดขาพี่น้องตั้งแต่มื้อเฮาสิพาเพิ่นไปกวดเนาะแล้วก็พอดีว่าเพิ่นก็ได้รับข่าวดีเนาะมีทางผู้ใหญ่ใจดีกะ ซอยเรือค่าน้ำมันรถมาแล้วก็ทางน้องเพิ่นก็ได้รับข่าวดีแชทไปหาเซากึ่มเนาะ มือตั้งแต่มือที่ว่าเซากึ่มไปไซโน่มื้อน่ะมือเซากึ่มพาซองผัวเมียตาบอดไปหาหมอเนาะ
แม่น
แต่ว่าซองผัวเมียตาบอดน่ะเพิ่นจะอยู่ไปหาหมออยู่ใกล้ๆพี่น้องเอ้ยแต่ขอโทษขออนุญาตด้วยพี่น้องคือว่า เซากึ่มยังนั่งเหยียดขาอยู่พี่น้องเอาตรงๆแต่ว่ากะปรึกษาหมอแล้วว่าหมอไปได้ยังได้แต่เฮากะบ่แล่นหรือว่าบ่ขึ้นบันไดหรือว่าบ่ บ่ถีบจักรยานเนาะที่เซากึมผ่าตัดเซากึมก็ไปมาได้เซากึมก็เลย เป็นคนที่ว่าอยู่บ่เป็นพี่น้องอยู่ซื่อๆบ่เป็นก็เลยอยาก
เอื้อยเพิ่นลุยขนาดนะพี่น้อง <laughs> โซฟาเห็นกับป้าจ้า
นานค่ำ สาวผู้พาเห็นเซากึมว่าเอ้าแปลกว่าคือไปย่อคน
แม่นคือแบบ
ถือ เห็นเราถือผ้าก็เลยแบบว่า อันเห็นแค้นใจเสียสลายสว่างไปย่อกันเอ้ยเขาคือสะอาดเขาแบบไวนะ
แม่นนะ
ก็เลยไปยกไปย่อขึ้นพอยกย่อขึ้นมากลับมาแล้วก็รู้สึกว่าแผลมันมีปัญหาพี่น้องก็เจ็บแต่ก็ไปได้กะแต่มื้อนี้ก็มานัดกับน้องบุพาว่าโอเคกับพ่อย่างได้แล้วสิพาน้องเพิ่นไปหาหมอไปเช็คสุขภาพแล้วก็ไปกวดตามที่เฮาเว้ากันเนาะพี่น้องกะน้องบุพาเพิ่นก็มีความกังวลหลายว่าสักกึมเฮาสิไปเช็คหยังกวดหยังสารพัด
แม่นเพราะว่ามันหลายโรคเนาะพี่น้อง
ตามที่จะไปโรงหมอหลวงคนนั้นได
ตามที่เราไปแต่ประจำนี้
อยู่มุกหั้นนะ
อ๋ออยู่หมู่หาเพิ่นนะแนะนำให้ไปโรงหมอเฉพาะทาง
แบบได้เฉพาะทางบ่เข้าใจ
แบบว่าเราเว้าไปเว้าไปแล้วเพิ่นคิดว่าเราแบบเกี่ยวกับเป็นโรคจิตหั้นนะอยากเป็นโรคจิตหลายกว่า
เพิ่นบอกบ่ให้ไปหมอมาหาหมอจิตแพทย์
แม่นแม่นแหละไปหาจิตเวช
เพราะว่าอยู่ห้องหมอหลวงของอันมุกดาหารมันจะมีแผนกจิตเวชในน้องบุพา
อืม
มันจะมีแผนกจิตเวชเจ้าบ่ได้ไปบ่ซะ
เราบ่รู้เพราะว่าไปก็ไปโดยความที่บ่รู้จักหยังเลยนะไปแบบ
ไปงมเท้าไป
งงๆทาวๆแม่น
เจ้าไปก่อนโควิดหรือหลังโควิด
ไปบ่ไปแต่โดนแหละน่าจะเป็นหลังโควิดหลังโควิด
อ๋อตอนที่ประเทศเปิดนี่เนาะ
โดย
แล้วก็หมอบ่ได้นัดไปอีกบ่
ปีกายนี่บ่ เพราะว่าน้องก็บ่มีเงินเดะ
เบิดเงินเท่าใดไปตอนนั้นเนาะ
เบิดเงินประมาณ ไปเราบ่ได้กวดบ่ได้หยังเนาะแต่ว่าไปหลายคนมื้อน่ะไป4-5คนเพราะว่าย้าน <laughs> ย้านบ่รู้ย้านไปหมดทุกอย่างเพราะว่าเราบ่เคยไปประเทศเพิ่นหั้นนะเราก็เลยไปทั้งเอื้อยทั้งอ้ายทั้งน้องทั้งหลานฮุบกันไปก็เบิดเงินประมาณ7-8,000นี่แหละค่
ย่านหยัง อ๋อค่ากวดได้ซะ
ากวดเราบ่ได้กวดเพราะไปซื่อๆ
ไปซื่อๆเอาสมโพจังบูจักหยัง
แม่นไป แม่น
ก็คือที่ซอกกึมสิพาไปกับไปห้องหมอหลวงก็คือว่าให้เพิ่นไปเช็คทุกอย่างเนาะเช็ควัดตังทรงความดันเบาหวาน แทกหัวใจแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดที่ซอกกึมไปเฮ็ดมื้อนั้นนะ คือก่อนซอกกึมสิไปผ่าตัดนะหมอไพโรจน์ก็สิเซ็นซอกกึมเข้าไปห้องหมอว่าไปเช็คตังทรงความดันเบาหวานสุขภาพแข็งแรงบ่และมื้อนั้นซอกกึมก็รู้สึกว่าคุณหมอว่าซอกกึมน่ะเป็นความดันหน่อยหนึ่งก็เลยให้ยาลดความดันมากินพอกินแล้วก็มันลงเพิ่นจะผ่าตัดให้เฮาเด้เจ้าคือกันว่าเพิ่นก็สิไปเช็คสุขภาพก่อนว่าน้องบุพาเป็นหยังพอเป็นแล้วเพิ่นก็สิรักษาไปเทื่อละน้อยคืออันใดหนักก็รักษาตัวมันหนักแล้วก็ค่อยๆรักษาตัวที่มัน
อืม
เบาตามหลัง
อืม
ค่อยๆรักษาไปก็ซอกกึมเข้าใจอยู่ว่าน้องบุพา
เป็นหลายโรค
กังวลใจ
แม่นกังวลกังวลหลายเพราะว่ามันหลายอย่างหั้นนะจักสิเอาตัวใดก่อน
แล้วก็เลยแบบซอกกึมก็นี่ตอนนี้ก็ยังสิพี่น้องนางกินนี่ <laughs> ขอโทษด้วยพี่น้องอันตัวเองกับถามว่าตัวเองกับไปได้อยู่ก็ยังถามที่จริงคนพักผ่อนจะดีเนาะแต่ว่ารู้สึกว่ามันนานค่ำพี่น้องก็เลยแบบจะไปนั่นไปนี่ก็ลงกับน้องบุพาอยู่ ก็แบบว่าคะแนนว่าจะพออักเสบอีหลีก็สิไปพาใหม่อะไร <laughs> คุณหมอก็สิให้คือกันเพราะว่าแบบว่าเซากึมกะสิว่าแบบอันนั้นแบบเซากึมผ่าอยู่ปากมดลูกเลยพี่น้องกับบ่ได้แม่นว่าเบาเด้
ตอนนี้ ชาวพาเองก็ยังเกรงใจเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เจ็บอยู่ก็ยังแบบบืนมาหาเนาะเอื้อยเพิ่นก็มีน้ำใจหลาย
แต่ยอมรับว่าหมอเพิ่นเก่งหมอเพิ่นเก่งแต่ว่าอยู่ไทยนี่เพิ่นเก่งยอมรับแล้วก็ บ่แม่นว่าสิว่าผ่าน้อยๆเด้พี่น้องคือคุณหมอจะแบบจะเว้าความจริงแบบสิเว้าน้องสุภาแต่บ่ได้หักย่านดอกคือคุณหมอจะผ่าแบบเฮาคลอดลูกเลย
โอ้
แบบเพิ่นจะบล็อกครึ่งคอปุ๊บแล้วคือจังเฮาสิหายใจแต่ในหูคอนี่แหละ
ป๊า
และบ่เมื่อยหยังเลยหมอก็สิดึงเฮานอนลงบัดนี้
อืม
แล้วหมอก็สิผ่าตอนหมอผ่าเฮาก็บ่รู้สึกหยังเบิด
อืม
พอหลังจากผ่าแล้วจะฮู้ว่าหมอก็สอนฟังว่าสำกับผ่าคลอดลูกต้องระวังต้อง
อืม
หลายๆอย่างขึ้นก็คือกับโยกหนักบ่ได้เนาะประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็บ่ให้แบบ สมบุกสมบันกับร่างกายเฮา3เดือนพุ่นแหละเรื่องแบบสิไปแบบว่าไงสิไปมีเพศสัมพันธ์เลยยังบอกบ่ได้ต้องรักษาเจ้าของ คือแบบว่าก็หนักอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็คือแบบเห็นคนอื่นที่หนักกว่าเฮาก็ทั้งเอื้อยไปหาคนตาบอดเป็นหยังจัง ยังพาไปเพราะว่าหนักก็เอื้อยหักเนาะ และคิดว่าเพิ่นน่ะหักกระท้องได้7เดือน8เดือนแล ญาติเพิ่นน่ะแนมบ่เห็นลูกเพิ่นบัดเพิ่นคลอดหั้นนะก็เลยแบบซอกกึมมันเป็นห่วงเด้พี่น้อง เป็นห่วงว่าญาติเราแบบคือเวลาเราบอดสนิทก็เลยแบบเป็นห่วงมีความในใจว่าเป็นห่วงเราเลยอยากพาเราไปกวดก่อนเราสิได้ลูกหั้นนะ นางก็ไปโลดพี่น้องมื้อน่ะไปแล้วพอดีตื่นเช้ามานางไปยกไปย่อขึ้นย่อลงเลยรู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วก็แพ้มันรู้สึกว่าแพ้มันจีกพี่น้องก็เลยแบบตกใจนี่ก็โอ้แบบก็แต่ว่าคือสิบ่เป็นหยังดอกแล้วคราวนี้พาน้องบุพาไปหาหมอก็สิไปหาหมอคือกัน
ไปยอด
แต่ว่าอันนี้ก็ดีใจกับน้องบุพาเนาะที่ว่าน้องบุพาก็โชคดีเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดียื่นเข้ามาซอยเพิ่นเซากึมก็ดีใจตื่นเต้นแทนเพิ่นที่เพิ่น
แม่ ตื่นเต้น
สิได้ไปหาหมอเนาะ
แม่ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจหลายน้องก็หาก็เฮ็ดคลิปขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นไปขอบคุณเอื้อยนำก็ขอบคุณทางเอื้อยสลานำที่เพิ่นคำบ่ได้เพิ่นก็คือสิบ่เฮาคือสิบ่รู้จักกันก็คือสิบ่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นผ่านเข้ามาเฮ็ดเข้ามาช่วยนะ
แม่นแม่นแม่น ขนาดอันมีไอออดก็เอยเซล่าเนาะแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางเซากึมเนาะไอคำแหล่กับเอยสุภาษดีที่เพิ่นส่งความมาหาเซากึมให้พาเจ้าไปหาหมอส่วนค่าใช้จ่ายการเดินทาง ก็คือขอขอบมกใจเอื้อยทุกคนเนาะว่าจะเป็นไอออดเอื้อยเซล่าอะไรก็เอื้อยสุภาษดีไอคำแหล่ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหละก็อาอยู่ไต้หวันเนาะอีกผู้หนึ่งที่เพิ่นเป็น FC คอยติดตามเบิ่งแยงอุปถัมภ์คำสู้เฮาก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขตลอดปีตลอดไปซอยน้องบุพากับเซากึมมาสำเร็จก็ขอให้กลับหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะว่าจะเป็นธุรกิจการงานเพิ่นเซากึมก็ตื้นตันใจและก็ดีใจหลายเพราะว่าถ้าบ่มีพวกเพิ่นเฮาก็บ่จักกัน
แม่น
ขนาดเพิ่นน่ะอยู่อเมริกาอยู่คนละฟากทวีปเพิ่นยังโทรบอกเซากึมว่าเบิ่งในเฟซผู้นี้ไลน์เพิ่นอยู่ไสไปเบิ่งแล้วให้เจ้าไปถ่ายให้แหน่เพิ่นว่าไอออดเด้ไอออดก็เอ้ย
แม่น แม่นเพิ่นมีน้ำใจหลายเนาะพี่น้อง
ไอออดก็เอ้ยสลาบอกเซากึมก็เลยเซากึมก็เลยมาถ่ายแล้วก็จนแบบประมาณเกือบ2 เดือนเนาะ ถ่าย2-3เทื่อไปเลยเนาะ
สามเทื่อนี้แม่นบ่
อัปเดตเนาะแม่น
แม่นสามเทื่อนี้
ก็ถือว่าเป็นบุญของน้องบุพา
แม่นก็สาธุหลายๆที่เอื้อยอ้ายเพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นมีความเมตตาหั้นนะให้เอื้อยมาถ่ายเนาะให้เอื้อยมาถ่ายน้องบ่ซั้นก็บ่ได้ความช่วยเหลือนะพี่น้อง
แม่น อันนี้เขาเอิ้นว่าความหักที่เสียสละและก็บุญของเจ้านำ
แม่น แม่น
บุญเจ้ากับเพิ่นอาจสิสร้างมาร่วมกันเฮาจึงได้มาเจอกัน
ก็บ่คาดคิดบ่คาดฝันมาก่อนว่าสิได้ไปเด้อน้องก็
แม่น แม่นเจ้าเสือบอกว่าเฮาอยู่ไซโนนี่ใกล้ๆกันนี่นะเป็นหยังเฮาคือบ่จักกันเอา
แม่น แม่
Amazing บ่แหละพี่น้องมันอัศจรรย์เนาะพี่น้องมันเรื่องบุญว่าเรื่องบุญเรื่องทานนี่แหละเฮาก็แนมบ่เห็นในสิ่งที่ตาบ่เห็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เฮาสร้างมาสัตว์ตะกี้เฮาก็สิบ่ฮู้จึงได้มาเห็นบุญและก็ได้มาประสบพบเจอกันเนาะน้องบุพาเนาะ
แม่น
อาจสิแบบว่าไกลไปไกลมาสวนไปสวนมามันก็บ่เห็นกันน่ะนะพี่น้องแต่เป็นหยังเซากึมกับสาวบุพาอยู่ใกล้ๆกันบ่เห็นกันแต่เป็นหยังไอออดกับเอื้อยเซล่าส่งสัญญาณมาแต่อเมริกาผู้ว่าฮัลโหลไฮน้องมาบอกเซากึมคือเซากึมว่าได้คลิปเบื้องต้นแหละ
ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ
ก็ดีใจแทนน้องแม่นเพราะเพิ่นก็เบิดเงินเบิดคำมาหลายแล้ว
ก็ดีใจ แม่นเบิดเนื้อเบิดตัวแหละพี่น้อง
แล้วก็บ่มีความหวัง
แม่น
แม่นอยู่เพิ่นมีเงินแต่ก่อนแต่ว่าไปรักษาผิดทางมันก็บ่เซาเนาะ
แม่นแม่นแม่นมันไปมั่วเลยนะมันบ่รู้จักทางสิไปแบบมันเป็นแฮงหนักแฮงตอนนั้นมันหนักกว่าตอนนี้หลาย
นั่นแหละ บางเทื่อการที่เฮายังมีกรรมอยู่ก็เฮ็ดให้เฮาบังตาเฮาน้องบัวผาคล้ายๆว่าเฮามีอยู่เงินแต่เฮาไปบ่ถูกจุดนะเฮาก็เสียเงินเสียเงินเสียเงินโดยที่บ่มีประโยชน์แทนที่มันสิเซาถูกจุดเนาะแต่มันก็เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์พี่น้องถ้าเฮาฮู้ถูกจุดนี่เสียพัน
แม่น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 ความเอื้อย
2-3,000 หรือ10,000มันก็ไปได้หลายเทื่อแล้วก็ต่อยาได้หลายเทื่อนะแม่นบ่
กำยังหลายพี่น้อง
ก็บ่เป็นหยังใกล้สิเบิดเนาะก็มีแต่ว่ากะบัดน้องบุพากลับขึ้นมาค่ะดีแล้วใครแน่กะแนะนำให้ไปทำบุญเนาะขอพรให้เอื้อยอ้ายเพิ่นทุกคนแล้วก็เฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นดีใจให้เพิ่นก็บ่ได้ขอหยังจากเฮาขอเพิ่นให้เฮาอยู่ดีมีแฮงเพิ่นก็ได้บุญเฮาก็ได้บุญเนาะเป็นการต่ออายุต่อลมหายใจต่อชีวิตให้น้องบุปผาเพิ่นก็ เป็นอีหยังที่ว่าดีใจเนาะเพิ่นก็เป็นคนที่แบบ
ดีใจหลายพี่น้อง
ตะกี้ก็มีแต่ห้องแต่ไห้มีแต่ความโศกเศร้ามาพี่ไม่ผ่านพี่แม่ฮะ
นี่แม่
มาขอบมุกขอบใจ FC กับผู้ใหญ่ใจดีอย่างมาลด บ่ทกขานี่นะนั่งเขากำลังเหยียดขากับสาวบุพาพี่น้องนั่งกับนั่งตำหมอบบ่ได้
นี่แม่มาหลังกลางกันเลย
คือหยังทางการ
นั่งรถบ่เป็นหยังคือแบบว่ากะนั่งเจ้าแล้วนั่งทางกลางบุพาให้แม่เจ้าทางขอบก็คือแบบว่าดีใจแทนน้องเพิ่นเนาะพี่น้องแบบว่าอันนั้น ลาเจ้าเบิ่งเด้อเออพี่น้องฮึบ อ่ะมันจึงเห็นหลายๆคนเห็นบ่
เพื่อนกับ6 4 6 6น้องพี่น้องขออภัยหลาย
แม่น แบบว่าย้ำมาแบบว่าซอกกึมก็ดีใจแทนเพิ่นดีแทนเพิ่นแบบว่าจะอัปเดตสู่ FC ฟัง โอ้อัศจรรย์แฮงแบบทั้งที่เฮาอยู่ใกล้ๆกันแต่เฮาบ่ฮู้จัก แต่เพิ่นอยู่ฝากอีกประเทศหนึ่งมาบอกเฮาให้เฮาฮู้เพิ่นนะพี่น้องมันก็ดีใจหลายไปจะได้แม่น้องบุพาความรู้สึกไว้ฟังแหน่ว่า FC ฟังแหน่
สิได้ไปโรงหมอแล้วสิลูกสาวสิได้ไปปัวแล้วดีใจบ่แม่
อัน ข้าน้อยก็ขอขอบใจอันอิมซีใหญ่เพิ่นเนาะเว้าบ่เป็นแล้วก็สิได้ไป
ที่ใหญ่
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีก็ขอขอบมกขอบใจทุกท่าน
ทางฝั่ง USA แล้วก็ทางฝั่งไทยพร้อม
โดยข้าน้อยก็เว้าบ่เป็นนะแล้วก็
ว้าวโลด
ดีใจเพราะว่าอันเสากึมหั้นนะตะกี้คือบ่พ้อเสากึมบ่
อืม
พ่อเสากึมมาก็น้อยก็นอนหลับคับดีอีหลีได้
อืม
เพราะว่าเพิ่นหั้นซอยเหลือคนหั้นนะเบิ่งในคลิปเพิ่นก็ซอยเหลือคนเต็มที่แล้วก็มาซอยลูกผู้พานำ
อุ่นใจเพอเอื้อยเพิ่นก็ช่วยเราเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ
ข้าน้อยก็ บ่เคยบ่ฮู้จักหมุกไปเถื่อเดียวก็มีคนพาไปบัดนี้สบายเสากึมสิพาไป
มีรถบ่นำเบิ่งดู เบิ่งรถเลยบอกไปเบิ่ง
แล้วไปเบิ่งเด้อลูกก็ดีใจนี่เสากึมสิพาไปก็ดีใจนี่
รถไปแล้วไปเบิ่งดู
เพราะว่าสิได้
เขาสิไปบ่
ไปปัวลูกหั้นนะ
เขาสิไปบ่หรือบ่ไป เขาบ่ได้ออกติ มันค่ารถเอ้ยบ่
ไปเบิ่งดูลูกไปใกล้
แป๊บหนึ่งว่าจะได้เออไปแล้วก็แบบดีใจแห้งเนาะบุญแห้งอะไรเหรอบุญอะไรเหรอ
ดีใจแฮงเสากึม บุญอันแม่แล้วก็บุญผู้พานแฮงเพราะว่าเสากึมมาช่วยดึงไว้หั้นนะแต่เก่าอะ มีเงินก้อนนึงแต่ว่าก็บ่ฮู้ทางสิไปหั้นนะแล้วก็งงไปมั่วสุม
สุดท้ายไปไม่มั่วเบิดสุดท้ายเงินก็เบิด
บัดสุดท้ายบัดบ่มีจักกีบบัดเสากึมหั้นนะมาแล้วก็เพิ่นก็คิดอีต้นแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยนะก็สิได้ไปบัดนี้
เป็นแม่น เฮาก็เป็นสะพานบุญแล้วก็เป็นสะพานบุญผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
ก็ขออัน ขอบมกขอบใจอันเสากึมแน่แล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นสิใจดีเพิ่นสิอันช่วยเหลือนะแม่ก็ดีใจดีใจจนจะไห้เวลาอดเอา
ให้รถบ่เป็นหยังแค่เพิ่นสิได้หัวตื่นตันใจซำไดเนาะ แบบบางคนแบบ ให้รถเฮาอยากให้เจ้าขอบใจเพิ่นแบบว่าได้จากใจจากความรู้สึกเฮา
ดีใจ
ว่าเฮาแบบว่า เป็นบุญล่ะก็ถ้าเฮาบ่มีเพิ่นเฮา
แม่
แม่ก็
อาจสิ
บ่ได้ไปคันบ่มีเพิ่นก็บ่ได้ไป
สาธุขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีสิมาช่วยลูกผู้พา
ทางฝั่ง USA
ทั้งพังยังกับขน้อยเว้าบ่เป็นให้ลูกเว้าแทนแล้วก็ขอขอบมกขอบใจทุกๆคนให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้เต้าเพิ่นเมิดทุกคนไปไสก็ให้เพิ่นปลอดภัยสาธุเพราะว่ามาซอยลูกขน้อยนะ
แม่นแม่นแม่น ทุกๆคนนั่นแหละ บางนาวแตกพี่น้อง
โดยก็ขอขอบมกขอบใจแล้วก็ขอขอบมกขอบใจสาวกึ่มนำหลักฐานผู้ใหญ่ใจดีนำเพราะว่าดีใจสิได้ไปกับข้าน้อยก็บ่ได้จักที่หยังก็ อาศัยสาวกึ่มสิพาไปพามาสาธุ
ใจเนาะขอบใจน้องบุพาแหละกะ สาวกึ่มก็ดีใจแทนน้องบุพาดีใจขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกคนทุกภาคส่วนบ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุ้มได้แต่ ยกมือ10นิ้วก้มกราบเพิ่นเนาะทุกๆคนนั่นแหละแล้วก็ผ่านมากะ
โดย โดย
สิจะว่ากับน้องบุพาว่าคนเฮานะพี่น้อง ฮู้หน้าบ่ฮู้ใจดอกเฮ็ด YouTube คือกันบางเทื่อสาวกึ่มอาจสิเว้าปกๆๆแต่สาวกึ่มมีแต่ความจริงใจมีแต่ความฮักให้น้องๆกับคนอื่นๆได้บ่อยากให้ฮู้ว่าบางคนน่ะนะผู้ใหญ่ก็ให้เบิ่งหลายๆช่องกระทั่งช่องอื่นๆหรือช่องน้อยก็ให้โอกาสทุกคนแน่
แม่น
แบบบางเทื่อเขาบ่ถึกใส่หรือเขาบ่ถึกเอิ้นเนี่ยบางเทื่อกะบางคนหั่นนะเขาคิดว่าเขาแบบว่าเอาไงซะเขา คือเขาเห็นคนปากหวานหรือว่านั่นเขาคิดว่าเขาสิดีนะพี่น้องแต่มันบ่แม่นเด้พี่น้องบางเทื่อคนแห้งๆนั่นน่ะจริงใจเด้ แบบเซากึ่มบ่ได้ย่องเซากึ่มเนาะแต่ว่าเห็นน้องบุพาเคยก็บอกกับน้องบุพาแต่น้องบุพาก็บ่ได้ออกสื่อดอกบ่ได้ออกสื่อทั้งสิ้นเนี่ยคือหมายความว่าใจแลกใจนะน้องบุพา เอื้อยเนี่ยเอื้อยบ่ได้คือค่อยคิดว่าผู้ใหญ่สิหาเอื้อยเพราะเอื้อยซ่องน้อยๆเอื้อยอาจสิบ่มีศักยภาพพาเจ้าไปเนาะ
แต่เอื้อยก็จริงใจ
โดย
ก็คิดวางไว้ในใจอยู่อาจสิมีคนเห็นเจ้าก็อยากให้เจ้าได้ไปนั่นนะ
โดย
แต่พอปรึกษากับน้องบุพาแล้วน้องบุพาว่าเคยแชทหลายๆซ่องเนาะกะบ่มานะพี่น้องเซากึ่มก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นหยังย้อนว่าน้องบุพาบ่มีกระแสบ่หรือจังได๋จังบ่เข้ามาหาน้องหั้นนะ เป็นหยังคือแบบว่าถ้าว่าสายบุญหลายๆคนน่ะนะมาถ่ายให้แน่อันนี้เว้า ไผสิดราม่าก็อย่าเนาะแต่เจอกับตัวเองแล้วก็เลยอยากเว้าหั้นนะอยากเว้าออกมานะพี่น้องต้องซอยกันเพื่อว่าคนอื่นๆสิได้เห็นแม่นบ่น้องบุพา
โดย
สิย้านหยังบ่
โอ้ยยังไม่อยากว่า
เฮาบ่ได้ออกสื่อไผเด้นี่พี่น้องอันนี้คือว่าเว้าจากความรู้สึกเอาสมมุติจะแม่นบ่เฮาสิว่าถามเจ้าสมมุติว่าอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใดผู้หนึ่งแหละเขาบ่มานะเจ้ารู้สึกจังได ถ้าที่เขาเป็นสายบุญนะ
ก็บ่ฮู้น้ำใจเพิ่น
อืม
บ่ฮู้น้ำใจเพิ่นแต่ว่า ข้าน้อยก็ว่าเชื่อเสากึ่มเต็มร้อย
อืม
เต็มร้อยเพราะว่ามาเห็นแล้วก็ส่วงซะโลด
อืม
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ออกความคิดความเห็นให้ไปโรงพยาบาลโลดก็ข้าน้อยก็ดีใจก็มีแต่มีหยังก็เสากึ่มก็เที่ยวมาบ่อยๆมาดูแลลูกข้าน้อย
ขนาดบ่มีคนมาเฮาก็ยังมาแวะหาเนาะมาถามตลอดก็มาก็คือโอ้อยากให้มีได้นี่ก็ภาวนาตลอดกับน้องบุพาอะไรพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มื้อนั้นจนเนี่ยก็อัศจรรย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเข้าข้างเฮาแล้วก็เนาะเป็นบุญของทุกคนนั่นแหละ
โดย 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 คะแนนว่าข้าน้อยหาพ่อเสากึ่มทีแรกข้าน้อยกับลูกข้าน้อยก็คือสิบ่เป็นหลายปีปานนี้เสากึ่มก็คือสิช่วยเหลือดูแล
แน่จังนั้นเขาก็แนะนำเป็นสะพานบุญพาไปหาหมอ
โดย ก็สาธุ บุญคุณ เว้าหลายก็เว้าบ่ได้
น้ำตาสิออก
แหมดีใจนะพี่น้อง
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจหลายเสากึ่มสิพาไปแต่ว่า
นำ
รถเพิ่นพาไปพามาข้าน้อยบ่จักหยัง
โดยบ่เป็นหยังสู้ๆกะขอบใจเบิดทุกคนที่ติดตามเฮาเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจเฮาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เสากึ่มกับน้องบุพาแน่ที่จะไปรักษาอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์ให้แน่ติดตามเป็นกำลังใจเฮาแน่เพื่อเฮาจะเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพอมีหลายๆคน FC ก็บอกว่าเสากึ่มอย่าเพจกะยาคลิปหาคู่คลิปช่วยเหลือหาดีแล้วกะสิพยายามเนาะแล้วก็มีแต่เพราะว่าถ้าเอ่ยหักเพิ่นก็สนับสนุนด้านนี้เพิ่นก็บ่ให้เสากึ่มเฮ็ดไปได้เปิดใจ
โดย
และสาวกึ่มกับซีแม่จะมาเฮ็ดสายบุญนี่แหละก็ขอบใจทุกคนที่ติชมและก็เตือนเขามาเนาะแล้วก็เขาก็จะปรับปรุงแก้ไขคลิปนี้สาวกึ่มก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องสิได้กลับเมื่อเฮ็ดของกินแม่ถ่าในรถแหละก็สิได้ขอลาแม่กับน้องบุพาไปก่อนมื้ออื่นเฮาเจอแต่เช้าเนาะ
นะ
โดย
โอเคกะสบายดีเนาะพี่น้องสวัสดี
สบาย ขอบคุณเอื้อยขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ
ขอบใจสาวกึ่ม